สวัสดีตอนเช้าวันทำงานของทุกๆคนนะครับวันที่8กุมภาพันธ์วันนี้เป็นวันสำคัญครับสำหรับคนที่ไม่มีบัตรคนจนคนที่ไม่มีคนละครึ่งแล้วก็ไม่มีเราเที่ยวด้วยกันก็คือคนที่ลงทะเบียนเยียวยา www.raochana.com เป็นวันที่ท่านต้องเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ของท่านนะครับเข้าไปที่เว็บเดิมครับ www.raochana.com กดเข้าไปที่ตรวจสอบสิทธิ์นะครับยินดีด้วยนะครับท่านได้ครับส่วนคนที่ไม่ได้ทำยังไง สำหรับคนที่ไม่ได้นะครับก็คือก่อนหน้านี้จำได้ไหมครับคนละครึ่งแล้วก็เราเที่ยวด้วยกันที่ไปตรวจสอบสิทธิ์แล้วไม่ได้วันนี้ครับท่านเปิดเข้าไปใน www.raochana.com มันจะมีปุ่มให้ทบทวนสิทธิ์นะครับท่านก็กดทบทวนสิทธิ์ของท่านไปคิดว่าฐานภาษีไม่ถูกต้องคิดว่ารายได้รายรับไม่ถูกต้องกดเข้าไปได้เลยครับ ส่วนคนที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือคุณพ่อคุณแม่ที่ไม่สามารถโหลดแอปเป๋าตังได้วันที่15กุมภาพันธ์ไปที่กรุงไทยแบงค์เดียวแล้วนะฮะไปกรุงไทย มาเตือนแล้วนะครับข้าราชการลูกจ้างชั่วคราวแล้วก็พนักงานรัฐวิสาหกิจที่ระบบเราชนะยืนยันว่าท่านได้รับเงินเยียวยา 7,000 บาทเงินก้อนนี้ท่านไม่ได้นะครับ เงินก้อนนี้ย้ำว่าท่านไม่ได้นะครับเพราะว่าผิดระเบียบของกระทรวงการคลังมิฉะนั้นแล้วนะครับวันที่18กุมภาพันธ์นะฮะท่านเข้าไปที่แอปเป๋าตังนะครับแล้วก็ไปกดสละสิทธิ์ถ้าท่านไม่สละสิทธิ์และใช้เงินก้อนนี้ต่อนะครับรัฐจะเรียกคืนในภายหลังนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งน่าสงสารมากครับ ก็คือกลุ่มคนที่ลงทะเบียนเราชนะ แต่ว่าไม่ได้เนื่องจากว่าไปคิดฐานภาษีปี62คิดเงินรายได้ของปี62มารวมกับปี63ด้วยซึ่งมันก็ไม่เป็นธรรมอันนี้ยอมรับครับเนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากว่าโควิดมันเกิดปี63ปี62เขาอาจจะมีเงินมีรายได้แต่ปี63เขาอาจจะตกงานไม่มีรายได้อยากให้กระทรวงการคลังพิจารณาทบทวนตรงนี้ใหม่นะครับซึ่งหลายคนถ้าอยากไปทบทวนนะครับวันที่8กุมภาพันธ์ท่านเข้าไป www.raochana.com แล้วไปกดอุทธรณ์หรือว่าทบทวนสิทธิ์